สภากาชาดไทยจัดชุดถุงยังชีพเพื่อส่งมอบให้ชาวบ้านจังหวัดเพชรบุรีหลังประสบน้ำท่วมบ้านเรือน นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยพลตรีประยุกต์อบอุ่น ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า คณะเหล่ากาชาดเพชรบุรี และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมบรรจุถุงยังชีพ เพื่อส่งมอบให้ประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนที่อาคารมณฑลทหารบกที่ สิบห้า นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า สภากาชาดไทยมีภารกิจปกป้องชีวิตและสุขภาพของมนุษย์ โดยเฉพาะหากเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ความเดือดร้อนของประชาชน จะดำเนินการจัดส่งสิ่งของเพื่อให้การช่วยเหลือ ซึ่งหากพี่น้องประชาชนเดือดร้อน สามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัย หรือติดต่อประสานงานได้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อขอรับความช่วยเหลือจากสภากาชาดไทย ซึ่งพร้อมส่งมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ด้านพลตรีประยุกต์อบอุ่น ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า กล่าวว่า หลังจากที่มณฑลทหารบกที่ สิบห้า ได้รับการประสานงานมาจากกาชาด ขอให้ช่วยเหลือในการจัดพื้นที่ จัดสถานที่รวมไปถึงจัดกำลังพลในการสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนในทุกเมื่อ เพื่อบริการประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ในฐานะหน้าที่ของทหารต่อไปครับ